สวัสดีครับ ผมปอจากบริษัท Goodfilm ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งฟิล์มกรองแสงสำหรับบ้านนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ลูกค้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก 3M นะครับในการติดตั้งฟิล์มสำหรับบ้านในการป้องกันความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟิล์มที่ได้รับการติดตั้งจากทีมช่างมาตรฐานจากบริษัท Goodfilm เรานะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง เชิญครับ การติดตั้งฟิล์มกรองแสงสำหรับบ้านซึ่งมีคุณภาพสูงจาก 3M Thailand นั้น ซึ่งถ้าติดตั้งโดยช่างที่ได้รับการฝึกอบรมจาก 3M Thailand ซึ่งเป็นช่างที่มีประสบการณ์และมีมาตรฐานในการติดตั้งนั้นทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ว่า คุณลูกค้าจะได้รับการประกันสูงสุดนานถึง 10 ปีเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูบริเวณที่ติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ บริเวณนี้คือที่เราติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วจากด้านใน เราจะเห็นว่าเมื่อเราติดฟิล์มเข้าไปแล้วเนี่ยบริเวณกระจกจะมีความสวยงาม และจะช่วยให้ตัวอาคารเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา จะเห็นได้ว่าขนาดของกระจกจะมีขนาดต่างๆกัน เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้หน้าฟิล์มที่ให้เหมาะสมพอดีกับขนาดของกระจกที่มีขนาดต่างๆกันเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะทำให้ลูกค้าได้ประหยัดฟิล์มมากที่สุดเดี๋ยวผมจะพาไปดูขนาดของฟิล์มต่างๆ ที่ใช้ในการติดตั้งฟิล์มสำหรับบ้านหลังนี้กัน ตามมาดูครับ สำหรับขนาดหน้ากว้างของฟิล์มกรองแสงสำหรับอาคารนะครับ ทาง 3M เราเนี่ยจะมีหน้ากว้างขนาดต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับขนาดของกระจกหน้าต่าง แล้วก็บาน fix ต่างๆ ที่อยู่ในบ้านของลูกค้า อย่างแรกเลยเนี่ยหน้ากว้างคือ 36 นิ้วจะเป็นกล่องประมาณนี้ นี่คือหน้ากว้าง 36 นิ้ว ขนาดต่อมาจะเป็น 48 นิ้ว ก็กว้างประมาณนี้นะครับ 48 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น มาตรฐานทั่วไป 60 นิ้วนะครับ 60 นิ้วก็จะยาวประมาณนี้ นี่คือหน้ากว้างของฟิล์มแต่ที่ตอบโจทย์ได้มากที่สุดนะครับก็คือหน้ากว้าง 72 นิ้ว อันนี้สำหรับกระจก หรือประตูบานใหญ่นะครับ หน้า 72 นิ้ว ยาวมาก นี่คือขนาดหน้ากว้างของฟิล์มขนาดต่างๆที่ทาง 3M เรานะครับผลิตออกมาเพื่อให้ตรงกับไซส์กระจกของบ้านลูกค้าในการที่จะใช้ฟิล์มให้ประหยัดที่สุดครับ ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์เรื่องของการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับว่าการติดฟิล์มกรองแสงสำหรับบ้านนั้นจะมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยลดความร้อนที่ส่องเข้ามาภายในตัวบ้านเรา 2. ลดแสงจ้าไม่ให้แสบสายตา 3. นะครับช่วยยึดกระจกที่อยู่ในบริเวณบ้านเราเนี่ยนะครับป้องกันการแตกกระจายของกระจก 4. นั่นคือการประหยัดพลังงาน เมื่อฟิล์มเนี่ยป้องกันความร้อนที่ส่องเข้ามาเนี่ยไม่ให้เข้าภายในบ้านเรา แน่นอนฮะอุณหภูมิภายในบ้านเราเย็นมากขึ้น การทำงานของเครื่องปรับอากาศก็ดีนะครับก็จะทำงานน้อยลง ซึ่งตรงนี้เองจะทำให้เกิดการประหยัดพลังงาน นอกจากนั้นแล้วฟิล์มยังสามารถป้องกันรังสี UV ที่เข้ามาทำลายเฟอร์นิเจอร์ให้สีซีดจางภายในบ้านเราได้ดีอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการติดตั้งฟิล์มให้แก่บ้านของท่านเนี่ยให้คำนึงถึงความสมเหตุสมผลของคุณภาพและราคาเป็นหลัก จะทำให้คุณลูกค้าได้ฟิล์มที่มีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันฟิล์มในท้องตลาดมีมากมายหลายยี่ห้อ การเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพที่มีมาตรฐาน บวกกับทีมช่างที่ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ เป็นอย่างไรบ้างครับ จากการที่ได้รับชมมาทั้งหมดนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดที่ติดต่อสอบถาม เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความต่อไปนี้ให้นะครับ และทั้งหมดนี้นั้นคือการติดตั้งฟิล์มจากทีมงานของพวกเรานะครับ ของเราคือ Goodfilm
ฟิล์มดี ช่างดี
บริการดี
พวกเรา Goodfilm